สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok M:Classic นะครับผมมีหลายคนสอบถามครับผมว่าพี่ครับอยากได้สัก ยี่สิบ สามสิบ เอ็ม สี่สิบ เอ็ม เนี่ยนะครับมันลงดันอะไรดีอะนะครับชี้เป้าให้หน่อยนะครับผมแล้วมันทำกันยังไงครับ ยังไงผมก็จะรวมไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับผมบริการเติมเกม Ragnarok M:Classic นะครับผมใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับที่สำคัญนะครับยังมีรับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าคุณสนใจเติมเงินเกมไหนเติมเงินแพ็คไหนนะครับยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยครับผม เลยนะครับผมเข้าเรื่องนะครับเราจะหาเงินยังไง นะครับตาม dungeon ต่างๆเนี่ยนะครับผมขั้นแรกเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่แบบบรรลุเลเวลแบบ ใกล้ๆเลเวลร้อยหรือยังไงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะกวาด Rift กันใช่ไหมแล้วก็ผมทำคลิปให้แล้วว่า Rift เนี่ยจริงๆเวลาเราลงเนี่ยแบบผ่านสามดาวเนี่ยมันจะได้พวกแบบอุปกรณ์แบบบวกมาเราเอาไปขายร้านได้นะครับซึ่งนั่นก็ได้เงินทางหนึ่งนะครับซึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะเร่งในส่วนของ base level กับ job ส่วนใหญ่ก็จะกวาดล้าง Rift กันนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องว่าถ้าเราอยากได้เงินนะครับผมเค้กเป็นคำตอบไหมพี่ no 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 เค้กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลงแค่อันเดียวพอครั้งเดียวพอลงเนี่ยร้อยเลยนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวก็ลงเจ็ดห้านะครับถ้าใครลงร้อยไหวก็ลงร้อยเพราะว่ามันจะได้เก็บของพวกนี้เอาไว้นะครับที่สำคัญนะครับมันสามารถเอาพวกมาร์ชเมลโล่เนี่ยกับหัวใจเนี่ยนะครับอ่าดาวเด็กแม่หัวใจเอาไปแลกของได้เพิ่มอีกนะครับผมนี่ของรางวัลในการแลกนะครับผมเออนี่ก็เป็นกล่องสุ่มคุณอยากเล่นอะไรก็แล้วแต่คุณอ่ะหรือว่าคุณจะเอามาร์ชเมลโล่มาแลกเอาเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้พวก แฟชั่นต่างๆเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้รอดันเค้กเดี๋ยวก็เอามาแจกนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับบางคนเลยรีบทำแม่งกดทำอุตลุดเลยนะครับโดนไปยับยู่ยี่เลยกันเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับดันเค้กไม่ควรกวาดนะครับควรจะลงแค่แบบรอบฟรีหรือว่ารอบหนึ่งก็ได้นะครับเออก็แล้วแต่คุณนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเก็บมาร์ชเมลโล่แรกเนี่ยก็ได้นะครับตามใจนะครับผมต่อไปตำนานบ้าโลกดันนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้เงินเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าได้เงินเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ปลดร้อยนะเออส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบอะไรคุ้มสุดผมแนะนำเลยเจ็ดสิบแปดสิบพอได้นะครับเจ็ดสิบเนี่ย work สุดเลยนะครับผมเวลาคุณกวาดไปเนี่ยนะครับมันจะมีสามอย่างนี้ครับไซฟ้าดอกไม้เนี่ยแล้วก็ Necklace of Oblivion เนี่ยนะครับสามอย่างนี้มันจะได้อย่างละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับผมก็คุณก็เอาไปคูณเอาแล้วกันอันละพันแล้วกันง่ายๆนะครับผมเออก็เท่าไหร่อ่ะเนี่ยกี่แสนนะแสนห้าแสนห้าแล้วกันอ่ะเนี่ยง่ายๆแสนห้า สมมติเอางี้คิดว่าแสนหนึ่งแล้วกันไม่ได้มัน มันร้อยห้าสิบก็คุณก็คิดแสนห้าแล้วกันแสนห้าแสนห้าก็ล่อไปสามแสนแล้วเนี่ยสี่แสนยังไม่รวมนี่อีกนะอันนี้อันละหกหมื่นนะครับหรือถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยสองอันเนี้ยมันจะ random ว่าอะไรได้สี่อันนะครับผมเอออาจจะได้ Broken Blade หรือคุณอาจจะได้ลูกไฟยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาคุณกวาดอันนี้เนี่ยยังไงก็แม่งมีห้าแสนนะนะครับเออประมาณนี้แหละนะครับสำหรับอันนี้นะและที่สำคัญนะครับมันมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับคุณสามารถเอาอันนี้นะครับไปแปลงเป็น ขยะได้ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมเออวิธีการแปลงโอ้โหคุณลองคิดดูดิหนึ่งเม็ดแม่งเท่ากับห้าสิบอ่ะ อ่ะคุณลองแล้วกันนะอันนี้อันเนี้ยโคตรแพงเลย Evil Horn อันละ หนึ่งพันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเอาไอ้เนี่ยหนึ่งเม็ดไปแปลงเป็น Evil Horn อ่ะ ห้าสิบใช่ไหมนี่ไงให้ได้ห้าสิบ คุณลองคิดดูว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผมเออแล้วแบบห้าร้อยอันพันอันน่ะ เออเทคนิคในการทำใช่ไหมถามว่าเขาทำยังไงใช่ไหมคุณก็ไปหาอุปกรณ์มาชิ้นหนึ่งที่มันมี Evil Horn น่ะเป็นส่วนอัปเกรดอะนะครับอ่ะผมจะบอกไกด์ให้แล้วกัน อย่างเช่น เนี่ยเอาไปอัพเลเวลเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วอันท้ายๆเนี่ยที่มันเป็นพวก Evil Horn เป็นพวกไซฟ้าคุณลองไปหาดูแล้วกันมันมีนะครับพวกอาวุธอะนะครับแล้วข้างหน้าเนี่ยคุณก็หาไว้สำรองก่อนนึกออกปะข้างหน้าเนี่ยคุณมีหมดแล้วนะเออแล้วคุณก็กดอัพขั้นไปปั้งใช่ไหมมันก็จะขึ้นเป็นหนึ่งขีดใช่ไหมสมมุติว่าตรงนี้เป็น Evil Horn หนึ่งพันอันนะ เออมันก็จะขึ้นตรงนี้เป็นหนึ่งขีดใช่ไหมคุณเอาไปโยนตลาดก็ได้หรือทำอะไรก็ได้มันจะปลดไอ้ขั้นเนี่ยออกนะครับแล้วมันจะเปลี่ยนจากไอ้เพชรเนี้ยนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากเพชรอันเนี้ย อ่า นี่มันจะเปลี่ยนจากเพชรอันเนี้ย เป็นของ วัตถุดิบอันนั้นให้คุณเลยโดยที่มันไม่กลับเป็นเพชรนะถ้าคุณเอาไปแลกเป็น Evil Horn แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น Evil Horn คืนกลับมาให้คุณเลยดังนั้นบอกเลยว่าสิบหกอันอันเนี้ยนะแลกของได้เป็นพันนะ เออ อ่ะ จริง เออผมจะทำให้คุณดูยังไงดีวะ อืมถ้าเกิดว่าผมอัพขั้น แม่งจะกดใช้ก็ไม่ได้เรามีของอ่ะเออเอาเป็นว่าคุณไปลองทำดูเอาเองแล้วกันผมบอกให้แค่นี้แหละง่ายๆ <laughs> โอเคนะครับต่อมานะครับผมเอาเป็นดันโกลาหลแล้วกันนะดันโกลาหลน่ะต้องเป็นเลเวลร้อยนะแนะนำนะครับผมเป็นโกลาหลเลเวลร้อยนะครับว่า เอ็ม วี พี กับมินิควรจะลงอะไรใช่ไหมตอนนี้เนี่ยแต่ก่อนตอนแรกเนี่ยมันเป็นม้าขาวเพราะว่านะม้าขาวเนี่ยมันได้หลายอย่างนะครับผมแม่งได้ทั้งการ์ดได้ทั้งไอตัวโล่เนี่ยนะครับ shield shard ที่เอามาขายได้ทั้งสมุดเนี่ยนะครับผมไอพวกเอ่อเรียกว่าอะไรวะไอพวกที่มันเป็น สายเวทอะมันใช้กันนะครับผมพวก Warlock อะนะครับผมแล้วไหนจะได้พวกแปนหมวกใช่ไหมเขาก็ฮิตลงม้าขาวแล้วตอนนี้ของม้าขาวส่วนใหญ่จะติดประมูลหมดแล้ว เออส่วนใหญ่จะแบบดึงไม่ค่อยออกแล้วไอ้นี่ยิ่งไม่ค่อยออกเลยนะครับแม่งผมมีหลายอันเลยนะครับเออแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้การ์ดกับหมวกมาก็ก็คงขายได้มั้งเอออันนี้ก็มีตลาดติดอยู่เหมือนกันดังนั้นตอนนี้แต่ก่อนเนี้ยอันเนี้ยมันจะขายดีนะครับเนี่ยไอ้เสกเนี่ยเสกไดอารี่เนี่ย เออก็เอาไปขายได้อยู่แต่ตอนนี้มันไม่ work แล้วสำหรับม้าขาวแล้วมีอะไรอะครับอีกอันหนึ่งที่มัน work work อ่ะนี่ไงคาโฮนี่ไงครับ คาโฮนี่ก็ถามว่า work ไหม ก็ work อยู่เพราะว่าอันนี้ห้าล้านขายออกแน่นอนห้าล้านกว่าออกนะครับผมออกพ่นไฟมั้งรู้สึกนะครับผมของมังกรอ่ะนะครับ ของพวก Knight พ่นไฟเล่นกันมั้ง ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมได้มาหลายๆอันน่ะยังไงก็ขายออกหมดเลย เออขายออกหมดนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกาม เออถ้าถามผมนะตอนนี้นะว่าอะไรมัน work สุดอะสำหรับผมผมให้กามนะ เออกามอ่ะอันเนี้ยค่อนข้างจะขายยากก็จริงครับเออแต่ว่ากามมีให้ลุ้นสองอย่างแบบไม่ยากเกินไป ก็คือ Fairy กับกาตาแอดถ้าคุณกดกวาดห้าครั้งเนี่ยคุณต้องเห็นแน่นอนอย่างน้อย มันต้องมีสักสามอันเออมันต้องมีสักสามอันไม่ว่าเป็น Fairy สองหรือกาต้าหนึ่งหรือจะแบบบางคนได้ห้ารอบเลยก็มี ผมยังไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่งนะที่ว่ากวาดห้าครั้งแล้วไม่ได้อะส่วนใหญ่จะได้อะต่ำสุดอะคือสามชิ้นบางครั้งได้คู่กันเลยก็มีนะเออ Fairy กับมีดเนี่ยเออ Fairy กับกาต้านะครับบางครั้งได้คู่เลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยดันเนี้ยนะครับบอกเลยว่าเนี่ยคุณได้เงินเนี่ยดูดิสี่ล้านหกนะ เนี่ยอันนี้อะไรสี่ล้านสองอ่ะเออ สองอันเนี้ยหวานหวานกรุบกรุบยังไงก็ขายได้ยาวๆนะครับ เออต่อให้ติดมูลยังไงก็ขายออกผมตั้งยังไงมันก็ออกครับเออเพราะว่ามันก็มีคนดึงเรื่อยๆทำเรื่อยๆนะครับดังนั้นตอนนี้ถ้าถามว่า เอ็ม วี พี ให้อะไร สำหรับผมมองว่าให้กามนะครับเพราะว่ามันมีของสองอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็การ์ดมันก็ ไปวัดไปวาค้างตลาดใช่ไหมเออสุดท้ายก็มีแค่สองอย่างถ้าเป็นคาโฮตอนนี้ก็เหลือแค่หอกอ่า ถ้าเป็นม้าขาวตอนนี้แทบไม่เหลืออะไรเลยเออ เหลือแต่การ์ดเหรอเออสมุดอันนี้ก็ ไม่ work อะราคาต่ำไปแล้วอะไม่คุ้มนะครับดังนั้นตอนนี้ผมแนะนำให้กามแล้วกันนะครับสำหรับ เอ็ม วี พี ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะหาเงินสัก ยี่สิบ สามสิบ เอ็ม เนี่ยนะครับได้เลยชิวๆอย่าลืมว่า เอ็ม วี พี ลงได้ห้าครั้ง ต่อไปมินิมินิให้อะไรใช่ไหมผมบอกเลยว่าทีเด็ดครับบอลล็อก โลลิ นะครับผมบอกเลยว่าโลลินะเออไออย่างอื่นพวกนี้นี่ไม่สนใจเลยครับโลลิเท่านั้นนะครับถามว่าโลลิมีอะไรดีครับไอ้นี่ก็ขายออกครับเออหนูน้อยหมวกแดงนะครับแล้วก็ไอ้นี่ก็ขายออกรัวๆครับผมไอ้นี่ก็ขายออกรัวๆเช่นกันนะครับทั้งรองเท้าทั้งผ้าคลุมขายออกทั้งคู่นะครับแล้วแต่ละชิ้นเนี่ยล้านเจ็ดเห็นไหม เออ อันนี้สี่แสนนะครับ ขายออกนะครับ ยังไงก็ขายออก สองอย่างเนี้ย ผม เออ ผมก็มีประวัติการขายให้ดูนี่หว่า เดี๋ยวผมก็ให้ดูแล้วกันนะ เออ ขายออกแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็กวาดอยู่ สิบ ครั้งเก็บเรียบนะครับ หลังๆมาพอพ้นเลเวลร้อยมาแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ผมเอาจริงไม่สนตั้งแต่ เก้าสิบห้า แล้ว เออ ผมไม่สนใจอ่ะ ผมกวาดหมดทุกๆ ทุกๆอาทิตย์เนี่ยนะครับ ถ้าเราจะหาเงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนเนี่ย เอ็ม วี พี กับมินิเราต้องกวาดให้ครบนะครับผม เออ เราต้องกวาดให้ครบนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับดัน เอ็ม วี พี มินินะครับ แล้วก็ไอ เอ่อ อันนี้ ไอตำนานบ้าโลกอะนะครับ ก็แนะนำไปแล้วว่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ หรือจะ แปดสิบ ก็ได้ลองดูแล้วกันนะครับ มันก็จะสุ่ม สองอย่าง สามอย่างนี้ สุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ได้ ห้าสิบ ส่วนอันนี้ได้ สี่ อันก็สุ่มเอาว่าจะได้อะไร ออกปะ แต่ถ้าผมแนะนำจำไว้ว่า เจ็ดสิบ ครับ คุ้มสุดนะครับ ส่วนถ้าเป็นดันบอสเนี่ย ก็แนะนำว่าเป็นกามดีสุด เอ็ม วี พี นะ ถ้าเป็นมินิก็เป็นโลลีครับ ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้ แล้วก็บอกเลยว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เอ็ม เนี่ย ขั้นต่ำคุณได้แน่ๆนะครับผม เออ คุณได้แน่ๆนะครับ แล้วก็หลายๆคนถามว่าถ้ากวาด Oracle เนี่ย จริงๆตอนนี้ลงได้ถึง หนึ่งร้อยห้า นะ แต่วันนั้นผมแม่งไม่ได้ลง ขี้เกียจลง แต่เดี๋ยวค่อยไปลงนะครับ พวกเพื่อนมันลงกันได้หมดแล้วแหละนะครับ เออ ทีนี้นะครับ ถ้าถามว่าจะกวาด Oracle คุ้มไหมอ่ะ ถ้าที่ หนึ่งร้อยห้า ถามว่าคุ้มไหมเหรอ คุณเสียเวลา หกสิบ นาที อ่ะ เออ คุณเสียเวลาฟาร์มอ่ะนะครับ ไอเวลาลงดันอ่ะ ไป หกสิบ นาที ถามว่าคุ้มไหมสำหรับผม ผมมองว่าไม่คุ้มอ่ะ ต่อให้ได้พวกนี้ เออ ไออันเนี้ยมันได้แค่รอบเดียว ห้าสิบ อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะได้อยู่เท่านี้ป่ะ สิบ ป่ะ เออ แต่สิ่งที่มันจะได้ก็คือเนี่ยที่สุ่มการ์ดเนี่ย ระดับฟ้าเนี่ยนะครับ เออ ก็คือสุ่มการ์ด rare ใช่ไหม สองใบชัวร์ๆ ก็ถามว่าคุ้มไหม ก็หกสิบ ผมว่าไม่คุ้ม แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองของก็ลองได้นะ เออ แต่ว่าแนะนำไปกวาดที่ หนึ่งร้อยห้า นะ จะดีสุด ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะกวาดแล้วนะ ก็ไปกวาดที่ หนึ่งร้อยห้า แล้วกันครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว ดัน อ่า วาฮาร่าเนี่ย คุณรู้กันใช่ไหมว่ามันสามารถลงเลือกบอสได้นะครับ แค่คุณน่ะไปตีให้ครบ ห้า ตัวเฉยๆ เช่น สมมุติว่าคุณอยากจะได้เด็กใช่ไหม คุณก็ลงไปตีเด็กที่ ที่ชั้น สามสิบ ใช่ไหม อ่า แล้วทีนี้คุณดันแบบว่ามีของที่อยากได้เป็นมิดเทส อยู่ชั้น ห้าสิบ คุณก็ลงไปตีแค่มิดเทสแล้วออกมา เออ แล้วก็สำหรับบางคนอยากจะได้มูนไลท์อย่างเงี้ย คุณก็ไปตีชั้น เจ็ดสิบ ตีตัวเดียวนะ แล้วคุณก็ออกมา มันก็จะนับแค่ตัวเดียว เออ อันนี้ผมก็ทำกันอยู่นะ เออ ดังนั้นสำหรับใครที่จะลงแบบผมเนี่ยก็ได้นะ ลงให้ครบ ห้า ตัว อย่างเงี้ย ลงไปเอาม้าขาวอย่างเงี้ย ลงไปเอาบัดดี้มาเดลเลอร์อย่างเงี้ย เออ ก็หมาตุ๊ดอย่างเงี้ย ก็เลือกได้ คุณอยากจะลงไปเอาอะไร ก็ไปตีชั้นละตัว สองตัว เลือกเอานะครับผม ก็ตามนั้นนะครับ มีคนถามมาก็เลยตอบให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อ๋อมีสิ่งที่น่ากวาดอีกดันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับผม แต่อันนี้เนี่ยไม่ได้ได้เงินนะ แต่ว่าได้ความเก่งของตัวคุณเองนะครับผม เออ ก็จริงๆว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีอันเนี้ย ความทรงจำที่เป็นสีม่วงครบสามอันนะ อันเนี้ยใช้สามอันนะครับ มันใส่ที่อาวุธกับ เอ่อ ประดับใช่ไหม แล้วก็จะมีอีกสามอันก็คือดันนี้นะครับ ใช้สามอันเช่นกัน เออ อย่างละสามนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีทำเป็นเลเวล เลเวลสิบนะ เออ ขั้นต่ำก็ทำสีม่วงอันเนี้ยให้เป็นเลเวลสิบก่อนสามอัน แล้วใส่ที่อาวุธกับที่ประดับสองอันนะครับ แล้วก็ค่อยมาขึ้นอันนี้นะครับ เออ ทำเป็นเลเวลสิบเช่นกันนะครับ แล้วก็ใส่ส่วนอื่นนั่นแหละ ส่วนพวกอุปกรณ์ป้องกันนั่นแหละนะครับ ผมก็คือใส่เข้าไปนะครับ สามอันเลือกออฟให้เรียบร้อยนะครับ ตีให้ถึงขั้นสิบนะครับ สีม่วงอย่างละสามอันเป็นหกนะครับ ก็ถ้าทำได้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ถ้าใครรีบก็กวาดนะครับ เพราะว่าการที่จะไปซื้อกลางเมืองเนี่ยมันซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ สีม่วงเนี่ยมันเลือกได้ใช่ไหมล่ะ มัน สาม เอ็ม อ่ะ ถ้าใครไม่อยากเสียเงินก็มากวาดตรงนี้เอา เพราะว่าเวลากวาดเนี่ยมันได้ม่วงด้วยนะครับ ผม ผมกวาดได้ม่วงบ่อยนะ เออ แล้วก็ถ้าใครได้เกินสามอันก็เอามาย่อยได้นะครับ มันก็จะเป็นอันเนี้ย เออ หรือเป็นอันเนี้ยนะครับ เออ พวกสีฟ้าสีเขียวอะไรเนี้ย เราก็จะได้หินพวกสองอย่างเนี้ยมานะครับ อันนี้เอาไว้เลือกออฟ ส่วนอันนี้เอาไว้อัพเลเวลนะครับ ก็ลองเล่นดูได้กับระบบนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงเกี่ยวกับระบบความทรงจำเดี๋ยวผมจะทำแยกให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โดยรวมแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกดเงิน ยี่สิบสามสิบ ล้านนะครับ ก็อย่างที่ผมแนะนำไปเนี่ยได้แน่นอน ยังไงก็ถึงนะครับผม ลองไปดูหน่อย Exchange กูเป็นไงบ้างเอ่ย ที่ผมขายขายไป
啊哈，欢迎光临，客人。
นี่เห็นไหมเนี่ยก็เพิ่งออกไปเห็นไหมรองเท้าเนี่ย เพิ่งออกไปสดๆร้อนๆเลย ที่เหลือก็เพิ่งจะดึงธนูปูมาทำนะ เจาะรู สรุปตอนแรกผมกะว่าไอ้บวกแปดที่ผมมีที่ตีอันเดียวติดอะ ก็เลยคิดไปคิดมาเออไม่เป็นไรว่าเดี๋ยวตีการันตีขึ้นไปถึงสิบเลย แล้วก็ดึงมาเจาะรูก่อนแล้วกัน สำคัญที่เจาะรูเดี๋ยวให้ดูของอัปเกรดแล้วกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นไหม ก็เนี่ยก็ขายออกนะครับ เนี่ยแม่ชีอะไรเนี่ยผมไม่ล่าบอสก็เลือกเลือกเอา เวลาคุณจะไปล่าบอสล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณอยากได้อะไรเนี่ยกาต้าก็ขายออกไปเห็นไหมบอกแล้วเนี่ยหอกก็ขายออกเห็นไหมรองเท้าขายออกขายเลือดผมขายแม่งกระจุยหมดอ่ะเนี่ยดูระหงดูราคาผมเอาหมดอะไรที่แม่งได้ตังค์อ่ะนะครับผมผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมเติมไปน้อยมากนะครับไม่กี่พันเองนะครับผมของตอนนี้อัปเกรดให้ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเออเนี่ยก็ประมาณนี้ของทำเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้อย่างที่ผมบอกว่าแม่งทำของได้เร็วมากนะครับผมเออทำของแบบเร็วมากนะครับดังนั้นก็ค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวไม่มีอะไรทำครับ
啊哈。
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวของแบบตึงๆอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็มาพาลงดันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ